คาถาธรรมบทเรื่องที่12พระเทวทัต บูชาด้วยกระดูกและลมหายใจ อิทะตปติเปจะตปติ ปาปกาลีอุปยัตถะตปติ ปาปังเมกตนะติตปติ พิโยตปติ ทุคติคโต ผู้ทำบาปเป็นปกติย่อมเดือดร้อนใจในโลกนี้ ละไปแล้วก็ย่อมเดือดร้อนใจในโลกหน้าเรียกว่าจะอยู่หรือตายก็ย่อมเดือดร้อน เขาย่อมร้อนใจว่าเราก็ทำบาปไปแล้วเมื่อไปสู่ทุคติก็มีแต่ความเดือดร้อนยิ่งขึ้น ที่มาของคาถาธรรมบทที่12พระเทวทัต พระเทวทัตเริ่มต้นบรรพชิตด้วยการสำเร็จฤทธิ์ ลงท้ายด้วยคำสาปแช่งและธรณีสูบ พระเทวทัต บวชพระพรรษาแรกก็ได้บรรลุอิทธิ แต่ยังเป็นปุถุชน วงเล็บยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน ปัตโตอิทธิ โปสุทธชนิกังแปลว่าบรรลุแล้วซึ่งฤทธิ์อันเป็นของมีอยู่แห่งปุถุชน ท่านไม่ได้อธิบายว่ามีขั้นตอนบรรลุฤทธิ์อย่างไร แต่โดยปกติต้องบรรลุรูปฌานสี่เป็นอย่างน้อยสุด แล้วต้องฝึกฤทธิ์เช่นอิทธิวิทะ ต่อมาพระเทวทัตติดตามพระพุทธเจ้าไปอยู่กรุงโกสัมพี ได้พบเห็นว่ามีแต่คนนำลาภ สักการะมาถวายแต่พระพุทธเจ้า พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะ พระพิทยะ พระอนุรุทธะพระอานนท์พระภัคคุพระ กิมพิละ ซึ่งออกบวชมาพร้อมกับตนแต่ได้รับการยอมรับมากกว่า พระเทวทัตจึงใคร่ครวญหาคนที่จะบำรุงตนได้ก็เห็นว่าอชาตศัตรูราชกุมารยังเป็นเด็ก ยังไม่รู้คุณโทษ จะเลื่อมใสเราได้โดยง่ายจึงไปยังกรุงราชคฤห์เนรมิตตนเป็นเด็กน้อยสูง เป็นเด็กน้อยมีงู7 ตัว รัดอยู่ที่มือสองเท้าคอสอง มือสองเท้าสองคอหนึ่งบนศีรษะหนึ่งผ้าเฉียงบ่าหนึ่ง มองดูเหมือนประดับด้วยสายสร้อย พระราชกุมารเห็นเด็กน้อยลงมาจากอากาศเดินมานั่งบน พระเพลาตัก ก็ทรงกลัวอย่างมากแต่ถามว่าท่านเป็นใครตอบว่าเราชื่อเทวทัตแล้วกลับสู่ร่างภิกษุห่มจีวร ผ้าสังฆติ เอาบาตรยืนอยู่ต่อหน้า พระราชกุมารทรงหายกลัวทรงเลื่อมใสยิ่งนัก สั่งให้จัดพัด วันละ300สำรับไปถวาย บางวันก็เสด็จไปบำรุงพระเทวทัตเอง ทั้งมีการสร้างวิหารมาถวายที่พญาศรีละด้วย แต่นั้นมาจิตใจของพระเทวทัตก็ถูกความยินดีในลาภสักการะครอบงำ ยิ่งมีผู้นับถือมากขึ้นขึ้น พระเทวทัตคิดจะปกครองภิกษุสงฆ์พร้อมกับความคิด นั้นฤทธิ์ที่มีอยู่ก็เริ่มเสื่อมลง ไป พระเทวทัตรู้แล้วก็ยิ่งต้องการมีอำนาจให้เร็วขึ้น วันหนึ่งก็เข้าเฝ้ากราบทูล ขอปกครองสงฆ์แทนอ้างว่าบัดนี้พระผู้มีพระเจ้าทรงชราภาพแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสปฏิเสธด้วยพระดำรัสว่า แม้แต่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเรายังไม่มอบภิกษุสงฆ์ให้ ฉะไหนเราจะมอบให้แก่เธอผู้เป็นคนต่ำช้า ผู้บริโภคปัจจัยดุจ กลืนกินน้ำลายเล่า เรียกว่าเขลา สิกวทะ หมายถึงพระเทวทัตกินน้ำลายที่พระอรหันต์บ้วนออกไปแล้วได้ พระเทวทัตผูกใจเจ็บมากต่อมาจึงยุยงให้พระราชกุมาร ปลงพระชนพระราชบิดา ส่วนตนเองก็วางแผนปลงพระชนพระเจ้าเช่นให้ นายขมังธนูไปยิง เมื่อไม่สำเร็จตนเองก็แอบกลิ้งหินให้ตกใส่พระพุทธเจ้าจนเกิดหอบโลหิตเป็นต้น เมื่อช้างนาราคิรีไม่ทำร้ายพระเจ้าความชั่วของพระเทวทัตที่ประชาชนต่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ถูก ประชาชนสงสัยจริงจังว่า พระราชาอชาตศัตรูสนับสนุนให้พระเทวทัตทำชั่วคงเป็นความจริงไปแน่ๆ พระราชาทรงสดับความสงสัยของประชาชนแล้ว ทรงตัดการบำรุงทั้งหมดและชาวพระนคร ก็ไม่ยอมถวายภักษาหารแก่พระเทวทัตและภิกษุบริวาร จึงต้องไปเที่ยวขอชาวบ้านกิน แต่พระเทวทัต ก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดชั่ว นำคณะเข้าเฝ้ากราบทูล ขอให้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต1 4 4 5 เรื่อง เช่นขอให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ป่าตลอดชีวิต ภิกษุรูปใดเข้าอาศัยเขตบ้านจึงพึงมีโทษเป็นต้น เมื่อพระศาสดาไม่อนุญาต พระเทวทัตก็เที่ยวโฆษณาว่าคณะของตนเคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้า มีประชาชนหลงเชื่อจึงทำการบำรุง กลุ่มพระเทวทัต พระเจ้าตรัสให้เข้าเฝ้าแล้วทรงห้ามปราม จนถึงวันอุโบสถพระเทวทัตก็ประกาศข้อปฏิบัติของตนแล้วเชิญชวนให้ภิกษุจับฉลากเลือกฝ่ายภิกษุใหม่500จับฉลากเป็นฝ่ายพระเทวทัตพากันตามไปอยู่ที่คยาศีละ พระพุทธเจ้า ส่งพระอัครสาวกทั้งสองไปแสดงธรรม พระเทวทัตดีใจนึกว่าทั้งสองท่านจะมาเข้าเป็นพวกจึงเปิดโอกาสให้แสดงธรรม ตนเองหลบไปนอนพระอัครสาวกทั้งสองแสดงธรรมนำภิกษุเหล่านั้นกลับไป พระโกลกิละศิษย์พระเทวทัตเข้ามาแล้วไม่พบภิกษุเหล่านั้นจึงโกรธมาก ได้เล่ากระแทกปลุกจนพระเทวทัตกระอักเลือดและล้มป่วยนาน9 เดือน เมื่อพระเทวทัตเห็นว่าเราใกล้ตายแล้วจึงให้บรรดาศิษย์ หามด้วยเตียงเดินไปหมายเข้าเฝ้าพระเจ้าที่พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถี ถึงมาพระเชตวันแล้ววางเตียงลงพัก พระเทวทัตลงจากเตียงยืนบนพื้นดิน ร่างก็จมลงในดินในตอนที่ คางจด พื้นดิน พระเจ้าเทวทัตก็กล่าวสรรเสริญบูชาพระเจ้าว่าด้วยกระดูกทั้งหลายและลมหายใจ ตายแล้วเกิดในอเวจีมหานรก และในภายหน้านับจากกัปนี้ไปแสนกัป พระเทวทัตจะเป็นพระปัจเจกผู้เจ้ามีชื่อว่า อัตถิสละอัตถิสละ ต่อมาภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพระเทวทัตเกิดณที่ไหน ตรัสว่าในอเวจีมหานรกผู้ประมาท ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือบรรพชิตย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง และตรัสภาษิตนี้ว่า อธิบายพุทธภาษิตว่าความเดือดร้อนได้แก่ความที่เกิดในโทมนัส ไม่สบายใจเสียใจ ความกลัว และเดือดร้อนเพราะกรรมคือการทำบาป ว่าเราทำกรรมชั่วแล้วเดือดร้อนเพราะผลกรรมคือการไปสู่ทุคติ ดูทะจุดอจุด1/135-151 สังฆเพทขันธกะ วินยจุละข้อ337ถึง395 สังอะ1ทับเอขีด1-163ชาจุดอะจุด1 4/426 วินยะ จุดอะจุด2/2/477เป็นต้น คติทางความรู้คนที่มักทำบาปย่อมเดือดร้อนทั้งสามการ คือการที่กำลังทำบาปก็กลัวทำให้สำเร็จ ทำบาปสำเร็จแล้วก็ร้อนใจว่าเราทำชั่วแล้ว และเมื่อกระทำชั่วให้ผลก็ยิ่งเดือดร้อน จบพระเทวทัตเพียงเท่านี้ ผู้ฟังเรื่องพระเทวทัตขอให้สอบผ่านบาลี แปลบาลีมคธด้วย แล้วก็บาลีไวยากรณ์ในปี 2568 ด้วยครับ สาธุ